บางสิ่งที่คนเรียกว่าของเล่น อาจไม่ใช่ของเล่น บางสิ่งที่คุณบูชา อาจไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอไป เพราะเขาอาจยังไม่ไปไหนเลย กำเนิดแห่งกุมารทอง กุมารทองคือสิ่งที่คนไทยรู้จักกันดี ในอดีตเชื่อกันว่า กุมารทองคือวิญญาณเด็กชายที่ผูกพันกับผู้เป็นเจ้าของ บางตำนานเล่าว่า กุมารทองมีต้นกำเนิดจากวิชามหาเวทของพระเกจิอาจารย์ สายเขมรและล้านนา โดยจะนำศพของเด็กที่ตายในท้องแม่ มาทำพิธีปลุกเสก จนกลายเป็นวิญญาณเด็กที่รับใช้ผู้ครอบครอง หากทำอย่างถูกต้อง กุมารทองจะซื่อสัตย์เหมือนเป็นลูกแท้ๆ แต่หากผิดขั้นตอน มันจะไม่ใช่แค่กุมาร แต่จะกลายเป็นผีเด็กอาฆาต หิ้งพระที่ไม่มีใครไหว้ ตำนานที่น่ากลัวที่สุด เกี่ยวกับกุมารทอง เกิดขึ้นที่บ้านร้างหลังหนึ่ง ในจังหวัดสุพรรณบุรี บ้านหลังนั้นเคยเป็นของหมอผีชื่อดังในยุคสงคราม ผู้มีกุมารทองสามตน คอยรับใช้ในการตามหาศัตรู หรือส่งคำสาป หลังหมอผีตายไปอย่างกระทันหัน บ้านจึงถูกปล่อยทิ้งร้าง แต่หิ้งพระในบ้านยังคงอยู่พร้อมรูปปั้นกุมารทองที่ทำจากไม้แกะสลัก ในมือกุมารถือดาบเล่มเล็กๆ และมีสายตายิ้มเหมือนกำลังจ้องคนดู ผู้ที่กล้าเข้าไปใกล้ เล่าว่า กลางดึกมักได้ยินเสียงเด็กหัวเราะ และเสียงของเล่นกลิ้งเองบนพื้นไม้ บางคืนมีคนเห็นเงาเด็ก ยืนจ้องอยู่ตรงหน้าต่าง ทั้งที่บ้านนั้นไม่มีใครอยู่มานานเกือบยี่สิบปีแล้ว อย่าลืมของไหว้ การบูชากุมารทองมีข้อห้ามสำคัญ คือ อย่าลืมของไหว้ ถ้าเจ้าของเคยสัญญาอะไรไว้กับกุมารทอง เช่น จะให้ของเล่น น้ำแดง หรือขนม หากลืมหรือผิดคำสาบาน สิ่งที่จะตามมาคือ อาถรรพ์ หลายคนที่นำกุมารทองจากตลาดของขลังมาเลี้ยง ในตอนแรกมักมีโชค มีลาภ ได้เลขเด็ด แต่เมื่อไม่ทำตามสัญญา ก็มักเริ่มฝันร้าย เห็นเงาเด็กตาม และของในบ้าน เช่น แก้วน้ำ ของเล่น หรือไฟ จะเปิดปิดเองในเวลากลางคืน กุมารทองในชีวิตจริง เรื่องราวของเจ๊อำไพ คนค้าขายย่านตลาดน้ำ เธอบูชากุมารทอง ชื่อว่าน้องเรือง ที่ซื้อมาจากจังหวัดนครปฐม ตั้งแต่บูชา เธอขายดีจนมีเงินผ่อนบ้าน ผ่อนรถ แต่วันหนึ่ง เธอลืมว่าวันนั้นตรงกับวันเกิดกุมาร คือวันเสาร์ขึ้นเก้าค่ำเดือนหก ในคืนนั้น ไฟในร้านเปิดเอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ เสียงหัวเราะของเด็กชายลอยมาตามลม เช้าวันต่อมา เธอพบว่าตุ๊กตากุมารทองที่ตั้งอยู่บนหิ้ง เปลี่ยนตำแหน่งย้ายลงมาอยู่ตรงโต๊ะหน้าร้าน หลังจากรีบทำพิธีขอขมา ทุกอย่างก็กลับมาเงียบสงบ คำเตือนจากเงาเด็ก มีตำนานเล่าว่า เด็กบางคนที่เป็นกุมารทองนั้น ไม่ได้มาจากวิชามนต์ดำเท่านั้น แต่บางรายอาจเป็น “วิญญาณเด็กจริง ๆ” ที่ถูกทิ้ง ถูกฆ่า หรือเสียชีวิตอย่างน่าสงสาร เมื่อวิญญาณไม่ไปผุดไปเกิด ก็มาอยู่ในรูปของกุมารทอง เพื่อรอคนที่ “มองเห็นเขา” และ “ฟังเขาได้” หากคุณมีตุ๊กตากุมารทองอยู่ในบ้าน ลองมองดูให้ดีว่า ดวงตานั้นกำลังจ้องคุณอยู่หรือเปล่า และตอนกลางคืน คุณได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ บนพื้นไม้บ้างไหม พี่ ลืมขนมหนูหรือเปล่า ถ้าพี่ลืม หนูจะมาหาเองนะ หากใครชอบเรื่องเล่า ประวัติศาสตร์ ลี้ลับ สนุกสนาน และเรื่องราวต่างๆ มากมายบนโลกใบนี้ โปรดกดติดตาม กดถูกใจ ช่องเรื่องเล่าของลุงชิณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงชิณด้วยนะครับสำหรับตอนต่อไป ลุงชิณจะมาเล่าเรื่องอะไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ